ขั้นตอนการทำไก่เกาหลีโฮมเมด การหมักไก่ ปีกบนขนาด 20-22 ชิ้นต่อกิโล หมักด้วยเกลือ 1 ช้อนชา พริกไทยครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากัน และนำจัดเรียงใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ ปีกกลางขนาด 27-29 ชิ้นต่อกิโล หมักด้วยเกลือ 1 ช้อนชา พริกไทยครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากัน จัดเรียงใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ สันในไก่ขนาด 22-24 ชิ้นต่อกิโล หมักด้วยเกลือ 1 ช้อนชา พริกไทยครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ นำไก่ที่หมักแล้วใส่ไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย 30 นาทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำไก่ที่หมักไว้มาคลุกแป้ง ในชุดจะมีแป้งให้ 2 ถุง ถุงละ 250 กรัม แป้ง 1 ถุงสามารถคลุกไก่ได้ 20-25 ชิ้น เทแป้งใส่ภาชนะ และนำไก่ลงไปคลุก เคาะเคาะแป้งเพื่อไม่ให้แป้งเกาะไก่หนาเกินไปค่ะ เติมน้ำเย็นลงไปในแป้ง ตีแป้งให้เข้ากัน ให้เหนียวพอใช้ได้ จากนั้นนำไก่ที่พักไว้มาคลุกกับแป้งเปียก นำช้อนมาคลุกแป้งให้ทั่วตัวไก่ ถ้ารู้สึกว่าแป้งเหนียวเกินไปให้เติมน้ำลงไปเพิ่มได้ค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการทอดค่ะ น้ำมันที่ใช้ทอดจะเป็นน้ำมันปาล์ม เทน้ำมันลงไปประมาณครึ่งหม้อ ดูให้พอท่วมไก่นะคะ ไฟที่ใช้ทอดใช้ไฟกลางประมาณ 160-170 องศา ถ้าใครไม่มีที่วัดนะคะ ให้ใช้ไฟกลางไปทางอ่อนค่ะ หรือใช้วิธีหยดแป้งลงไปในน้ำมัน ถ้าแป้งฟูขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าใช้ได้ค่ะ จับเวลา 8 นาที จากนั้นนำไก่ลงไปทอดได้เลย ค่อยๆ ลงทีละชิ้นนะคะ ไก่จะได้ไม่ติดกัน ปีกบนและปีกกลางใช้เวลาในการทอด 8 นาที สันในไก่ใช้เวลาในการทอด 4 นาที เมื่อเวลาเหลือ 5 นาที ใช้ที่คีบคีบไก่แยกออกจากกันเพื่อไม่ให้ไก่ติดกัน ส่วนสันในนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปได้ 2 นาที ค่อยใช้ที่คีบคีบไก่ออกจากกันค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ที่คีบคนๆ ไก่เพื่อไม่ให้ไก่ติดที่ก้นหม้อค่ะ เมื่อเวลาเหลือ 2 นาที คนไก่อีกรอบเพื่อให้สีสวยเสมอกันค่ะ เมื่อครบ 8 นาที ตักไก่ขึ้นมาพักไว้บนตะแกรงประมาณ 5-10 นาที ใช้กระชอนตักกากเศษแป้งที่อยู่ในหม้อค่ะ เมื่อพักไก่ครบ 5-10 นาทีแล้ว จะเป็นการทอดรอบ 2 จะใช้ไฟแรงค่ะ อยู่ที่ 180-190 องศาค่ะ จากนั้นนำไก่ลงไปทอดและจับเวลา 1 นาทีครึ่งค่ะ เมื่อผ่านไป 1 นาทีให้คนไก่เล็กน้อย การทอดรอบ 2 นะคะ จะเป็นการรีดน้ำออกจากตัวไก่เพื่อทำให้ไก่กรอบขึ้นค่ะ ครบ 1 นาทีครึ่งแล้ว ยกไก่ขึ้นเตรียมนำไปทาซอสได้เลยค่ะ ก่อนจะนำซอสมาทานะคะ ให้นำซอสเข้าไมโครเวฟเพื่ออุ่นนะคะ ประมาณ 2 นาทีค่ะ ซอสของเรานะคะจะมีทั้งหมด 3 รสชาติด้วยกันค่ะ มีซอสเกาหลี ซอสกระเทียม และซอสหม่าล่านะคะ ในขั้นตอนนี้ใครที่ชอบทานซอสฉ่ำๆ ก็ทาเยอะๆไปเลยค่ะ จะนำไปทานคู่กับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็เข้ากันค่ะ